รอบระยะเวลาบัญชีก็คือตั้งแต่1พฤศจิกาจนถึง31ตุลานะครับแต่พอมาปี65เนี่ยอยากจะเปลี่ยนให้ตรงตามปีปฏิทินก็เปลี่ยนจาก31ตุลา65มาเป็น31ธันวา65ก็คือใช้รอบบัญชีเนี่ยแค่พฤศจิกาธันวา2เดือนเองนะคำถามคือบอกว่ารอบบัญชีของ31ตุลา65เนี่ยมีกำไรส่วนรอบที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือ31ธันวา65เนี่ยขาดทุนก็คือรอบ2เดือนแล้วปี66เนี่ยจะประมาณการโดยต้องการให้เข้าเหตุอันควรยึดรอบบัญชีไหนสนใจจะเป็นผู้สอบบัญชีครับควรติววิชาใดก่อนสอบถามเรื่องภาษีหักหน้าที่จ่ายที่กรมที่ดินหน่อยครับบริษัทเจริญก้าวหน้ากระทำการแทนโดยบริษัทเจริญขนส่งหมายถึงอะไร รอบบัญชีปกติคือ31ตุลา65พอปี65เนี่ยเราเปลี่ยนรอบจาก31ตุลา65เป็น31ธันวา65ก็คือให้ตรงตามปีปฏิทินอ๋อปกติเมื่อก่อนเนี่ยคือรอบปีปฏิทินรอบระยะเวลาบัญชีก็คือตั้งแต่1พฤศจิกาจนถึง31ตุลานะครับแต่พอมาปี65เนี่ยอยากจะเปลี่ยนให้ตรงตามปีปฏิทินก็เปลี่ยนจาก31ตุลา65มาเป็น31ธันวา65ก็คือใช้รอบบัญชีเนี่ยแค่พฤศจิกาธันวา2เดือนเองนะเพราะว่า31ตุลาถึง31ธันวาใช้แค่2เดือนเอง นะครับคำถามคือบอกว่ารอบบัญชีของ31ตุลา65เนี่ยมีกำไรนะครับก็คือรอบก่อนที่มีการปรับปรุงเนี่ยส่วนรอบที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือ31ธันวา65เนี่ยขาดทุนก็คือรอบ2เดือน นะครับคำถามคือว่าแล้วปี66เนี่ยจะประมาณการโดยต้องการให้เข้าเหตุอันควรยึดรอบบัญชีไหนนะครับกฎหมายบอกให้ยึดรอบบัญชีล่าสุดฉะนั้นก็ต้องยึดรอบบัญชี2เดือน นะครับเพราะนั่นคือรอบระยะเวลาบัญชีนะครับ2เดือนก็ต้องยึด2เดือน นะครับฉะนั้น มันขาดทุนทีนี้ก็จะคุณสัตย์ศรียาก็ต้องเขาเรียกว่าประมาณการให้ใกล้เคียง นะครับประมาณการให้ใกล้เคียงใช้เหตุอันสมควรที่เสียภาษีไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับ สนใจจะเป็นผู้สอบบัญชีครับควรติววิชาใดก่อนเอาที่เราถนัดเลยครับนะเราถนัดวิชาไหนก่อนเราชอบวิชาไหนก่อนติวก่อนนะครับ สอบก่อนเพื่อเป็นกำลังใจนะครับพอได้แล้วเนี่ยวิชาอื่นเดี๋ยวมันจะตามมาเองแล้วเราจะรู้ว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับเพียงแต่ว่าต้องทุ่มเทนะครับแล้วก็สอบต่อเนื่องสอบอย่าหยุดนะครับยังไม่เคยเห็นใครไม่ได้เป็นผู้สอบบัญชีนะครับ สอบถามเรื่องภาษีหักหน้าที่จ่ายที่กรมที่ดินหน่อยครับไม่มีข้อมูลอะไรมาเลยนะครับถามแค่นี้เนาะภาษีหักหน้าที่จ่ายที่กรมที่ดินเนี่ยก็ต้องไปดูนะครับว่าถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยเขาก็ดูตาม อายุการถือครองนะครับแล้วก็จะไปดูตามราคาประเมินแล้วก็มีการหักหน้าที่จ่ายซึ่งก็ไปเปิดในเว็บไซต์นะครับเยอะแยะเลยนะครับเข้าไป search ดูนะครับก็จะเห็นวิธีการคำนวณนะครับเดี๋ยวนี้ง่ายนะครับในของกรมสรรพากรเองก็มีนะครับคุณประวิทย์นะครับเนื่องจากว่าถ้าถามผมเนี้ยไม่มีข้อมูลมาให้เนี่ยก็ฝากกลับไปดูในเว็บไซต์ก่อน นะครับส่วนถ้าเป็นนิติบุคคลเนี่ยก็จะมีเรื่องของภาษีหน้าที่จ่ายกรณีที่ 1% ของราคาขาย นะครับถ้าเป็นนิติบุคคลก็คือ 1% ของราคาขายนะครับหรือราคาพึงประเมินแล้วแต่อย่างใดจะมากกว่านะครับแต่ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็ไปดูการถือครองนะ การกรอกรายการแบบภงด.กรณีเขียนว่ายกตัวอย่างมาให้ผมด้วยนะครับบริษัทเจริญก้าวหน้ากระทำการแทนโดยบริษัทเจริญขนส่งหมายถึงอะไรกระทำการแทนโดยบริษัทเจริญขนส่งคืออย่างนี้ครับก็แสดงว่าบริษัทเจริญก้าวหน้าเนี่ยไปว่าจ้างนะครับให้บริษัทเจริญขนส่งเนี่ย ให้บริการอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับให้บริการอะไรสักอย่างหนึ่งทีนี้เวลาจะจ่ายเงินเนี่ยนะครับแทนที่สมมุติว่าเราจ้างให้บริษัทเจริญขนส่งเนี่ยนะครับไปส่งสินค้าให้เรา นะครับไปส่งสินค้าให้เราเราต้องจ่ายเงินไป 1,000 บาทแล้วกัน นะครับแต่ว่า 10,000 บาทแล้วกันเราต้องหักไว้ 1% ค่าขนส่ง นะครับหักไว้ 1% ก็คือ 1,000 หัก 1 ก็คือ 100นะครับไอ้ 10,000 หัก 1% ก็คือ 100 บาท ใช่ไหม100 บาทนะครับ เราก็หักไว้ 100แล้วก็จ่ายไป 90,000 กว่าบาทนะครับแต่เขาบอกว่ากรณีนี้เนี่ย บริษัทเจริญขนส่งกระทำการแทนก็แสดงว่าบริษัทเจริญขนส่งเนี่ยเขาจะหักเอง งั้นเราก็มีหน้าที่จ่ายไปเต็มเลย 10,000 บาทนะครับเราจ่ายไปเลยค่าขนส่ง 10,000 บาทเราไม่ต้องยุ่งแล้วนะครับเดี๋ยวบริษัทเจริญขนส่งเนี่ยเขาก็จะออกใบเสร็จมาให้เรานะครับว่าได้รับเงินมา 10,000 บาทและได้กระทำการหักหน้าที่จ่าย 1% เป็นเงิน 100 บาทแทนลูกค้าแล้วนะครับเราก็เก็บใบนี้ไว้เป็นหลักฐานต่อสรรพากรนะครับข้อดีก็คือเราแทบไม่ต้องทำอะไรนะครับเราก็จ่ายเงินไปเต็มเลยนะครับแล้วเราไม่ต้องไปยื่นแบบด้วยนะครับทางบริษัทเจริญขนส่งเขาจะทำการเองหมดเลยนะครับส่วนเราลงค่าใช้จ่ายยังไงก็ลงค่าขนส่ง 10,000 บาทก็จบ นะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็เอาเอกสารนี้ไว้เป็นหลักฐานให้สรรพากรนะครับ